อันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างเรื่องของโฟตอนนะครับ โฟตอนก็คืออนุภาคแสงมันจะเป็น P H O T O N ไม่ใช่โปรตอน อันนั้นโปรตอนคือ คือส่วนที่อยู่ในอะตอม มันจะไม่เหมือนกัน โอเค โจทย์ก็คือว่ามี sodium vapor lamp ก็มีเหมือนว่าเป็นโคมไฟอันหนึ่งแล้วกันว่าถูกวางไว้ที่จุดศูนย์กลางของ large sphere ก็คือทรงกลมอันใหญ่ซึ่งดึงดูดแสงทุกอย่างที่ถึงมัน และ the และโคมไฟนี้ ก็ยังปล่อยพลังงานที่ หนึ่งร้อย วัตต์ สมมุติว่าการปลดปล่อยนั้นเป็นการปลดปล่อยของคลื่นที่มีความยาวคลื่น ห้าร้อยเก้าสิบ นาโนเมตร ให้หาว่าอัตราของโฟตอนที่ที่ถูกดึงดูดในสเฟียร์ในทรงกลมนี้เป็นเท่าไหร่ ก็ ก็อันนี้ absorb มันจะเท่ากับ emit ฉะนั้นเราเริ่มต้นที่สมการคลื่น v เท่ากับ f lambda ก็คือความเร็วของคลื่นมันเท่ากับความถี่คูณความยาวคลื่น แต่ว่า v เนี่ยคือความเร็วแสงแล้วก็เปลี่ยนเป็น c นั้นย้ายข้าง f ก็เท่ากับ c ส่วน lambda แล้วก็ในเรายังรู้ความสัมพันธ์ e เท่ากับ hf อีกต่างหาก ซึ่งเราแทน f ด้วย c ส่วน lambda มันก็จะกลายเป็น e เท่ากับ hc ส่วน lambda แล้วก็พลังงานเนี่ยมันคือกำ power เนี่ยกำลังเนี่ยมันคือมันคือพลังงานส่วนด้วยเวลา ฉะนั้นถ้าเป็นหนึ่งส่วน t เนี่ยมันก็คือ P ส่วน E ซึ่งมันก็คือ rate ที่เป็น emit ที่เป็นปลดปล่อย เพราะว่าเราบอกว่า emit มันเท่ากับ absorb นั้นเราก็หา rate emit เราก็จะรู้ rate absorb โอเค ซึ่ง หนึ่ง ส่วน T เท่ากับ P ส่วน E ซึ่ง หนึ่ง ส่วน T มันก็คือ R นั้น R เนี่ยมันก็กับ P ส่วน E ซึ่ง E เนี่ยมันเท่ากับ E มันเท่ากับ เอช ซี ส่วน lambda โอเค นั้น R เนี่ยมันก็คือ P lambda ส่วน เอช ซี ก็เรารู้ว่า P ที่เขาให้มาก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็ความยาวคลื่น ห้าร้อยเก้าสิบ นาโนเมตร แล้วก็มาเขียน ส่วน H เป็นค่าคงที่ของพลังค์ อันนี้เราก็ต้องจำ ก็เขียนไป แล้วก็ C อันนี้ก็คืออัตราเร็วของแสงก็ประมาณ สามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที เห็นว่าหน่วยมันตัดจูลตัดจูล ส่วนวินาทีตัดส่วนวินาที m ส่วน m นั้นมันจะเหลือเป็นหน่วยต่อต่อวินาที ซึ่งมันก็จะเป็นเรทของหน่วยของอัตรา ซึ่งก็ถูกต้องแล้ว แล้วก็นาโนเมตรเราก็ทำให้เป็นเมตรด้วย โอเค ฉะนั้นมันก็จะได้ประมาณ สองจุดเก้าหกหก คูณสิบกำลังยี่สิบ โฟตอนต่อวินาที แล้วเราก็ตอบ ก็จะประมาณนี้ครับ